ลูกขี้โกหกทำไงดีคะ เขาโกหกเพราะอะไร เขากลัวแม่ด่าไง คุณเสือกด่าเขาจริงๆหลังจากที่คุณจับได้อะเขากลัวว่าเราจะเป็น A แต่เราเป็น A จริงๆเมื่อ เราจับได้ เท่ากับว่าไอ้สิ่งที่มันเป็น A แล้วเขาไม่อยากให้มันเป็น A เขาก็ต้องปลอมเป็น B ให้ได้ ปลอมเก่งๆเลยต้องเนียนกว่าเดิม ดังนั้นลูกจะไม่มีการโกหกน้อยลง เพราะคุณด่าเขาเช้าเย็นทุกครั้งที่จับได้อะคุณด่าเขาทุกครั้งเขาก็ต้องโกหกมากกว่าเดิม และรอบหน้าต่อไม่ให้โกหกเขาก็ไม่พูดแล้ว พูดไปกูโดนด่าแน่เลย แล้วกลายเป็นว่าแม่ก็เอาไปหาหมอ ไปหาหมอ หมอบอกเป็นสมาธิสั้น เพราะไม่สามารถทำตามสิ่งที่พ่อแม่วางไว้ให้ได้ มีการอย่างนี้ด้วยนะ ใส่ตารางเวลามาให้เสร็จว่าตอนนี้ต้องทำอันนี้ทำอันนี้ ทำได้ไม่ถึงเดือนค่ะ ฮัลโหล เด็กกี่ขวบนะ เจ็ดขวบ มึงสามสิบแล้วมา มึงตารางมาวางเลย เช้ากลางวันเย็นกินข้าวเวลานี้ ห้ามเลยบ่ายโมง บ่ายโมงมึงต้องเข้างานแล้วบ่ายโมงสองนาที ถ้ามึงเกินมึงโดนปรับ เราทำได้ขนาดนั้นไหมบางทีอะได้ก็ได้ไม่ทุกวันว่ะ เราเอาตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วคิดว่าลูกต้องทำให้ได้อะ เราต้องเอาแต่ใจขนาดไหนวะ ถูกปะ แล้วเราก็เอาลูกไปหาหมอ หมอก็เลยบอกว่าเป็นสมาธิสั้นแดกยาเข้าไป เคสเมื่อกี้ล่าสุดก่อนที่จะเข้าคุยเนี่ย สามสี่ขวบก็กินยาแล้ว เพียงแค่พ่อแม่ไม่รู้ กลายเป็นพ่อแม่รังแกฉันไปซะอย่างนั้น เพราะพ่อแม่ไม่ถูกใจ เพราะพ่อแม่ไม่ชอบในสิ่งที่ลูกทำ แล้วลูกก็เลยไปหาพื้นที่แอเรียเป็นของเขา เขาก็เลยไปนั่งเหม่อลอยอยู่บนเครื่องเล่นสักอย่างหนึ่งในโรงเรียนอ่ะ คุณครูก็เลยมาบอกว่าลูกคุณผิดปกตินะคะ เรียกแล้วไม่ยอมลงมาจากตรงนั้นไม่ได้ยินบ้างได้ป่าวะ หรือบางทีคนเราแบบกำลังโลกนี้มันสดใสจังเลย นี่คืออิสรภาพ นี่คือแบบฟรีดอม นี่คือแบบโลกที่มันกว้างใหญ่ที่ไม่ใช่ในบ้าน ที่ไม่ใช่พ่อแม่กู กูรู้สึกว่านี่ที่นี่ดีจังเลยว่ะ มันแบบ มันกว้างใหญ่แล้วมันแบบกำลังดีจังเลย คุณครูเสือกเรียกแล้วไม่ได้ยิน กลายเป็นคุณครูไปบอกแม่ว่าเขามีพฤติกรรม ไม่ได้ยินนะคะ มีพฤติกรรมเหม่อลอยอยู่บ่อยๆนะคะ เหม่อลอยดิ เพราะว่าอะไรมัวแต่นั่งเรียนแล้วไม่ได้มีกระจิกกระใจจะเรียน เพราะว่าอะไร รู้สึกว่ากลับบ้านแล้วแบบทุกวันต้องแบบ toxic ทุกครั้งต้องแบบอะไรอย่างเงี้ย
เขากำลังจินตนาการ
เออ กำลัง กำลังคิดไปถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ สุดท้ายใครทำเขาวะ อยู่ดีเขาเกิดมารู้สึกไร้ค่าเลยเหรอ เราไม่ใช่หรือเปล่าที่เราเป็นคนไปหล่อหลอมให้มันเป็นแบบเนี้ย แล้วสุดท้ายคนที่พาไปให้หมอ ก็เราด้วย แล้วประเด็นเวลานั่งคุยกับหมอเป็นไงรู้ป่ะ แล้วเราก็ด่าลูกให้หมอฟัง คุณมีแฟน แล้วแฟนบังคับคุณมานั่งกับ Nicky แล้วแฟนคุณนั่งด่าคุณให้ Nicky ฟัง แล้วก็บอกว่าช่วยปรับนิสัยเมียกูหน่อยสิ คุณเป็นเมียคุณรู้สึกยังไง โตๆกันเนี่ยเรานั่งคุยกันอยู่เนี่ยเราโตๆกันแล้วเนาะ เวลาที่เราเอาเขามานั่งด่า เราจะนั่งพูดในส่วนของความรู้สึกของเรา เราไม่ได้นั่งถามเขานะ หรือต่อให้เด็กพูด คุณคิดว่าเด็กมาถึงเจอแล้วจะพูดทุกอย่างเลยไหม หมอเป็นใครก็ไม่รู้ ไม่ได้รู้จักมึง ดังนั้นมึงไม่ใช่แม่กู มึงไม่ใช่เพื่อนกูอยู่ดีให้กูไปแบบพ่นทุกอย่างเหมือนเป็นเพื่อนสนิทเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเด็กก็จะแบบไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ แล้วก็เหม่อลอยแล้วก็แบบฟังแล้วก็แบบไม่รู้ครับ เด็กตอบไม่ได้เด็กนั่นนู่นนี่ อ่า ยาแดกเข้าไปจ้า เชิญรับยาช่องแปด เพียงแค่ว่าคุณไม่ได้อยู่ฟังลูกจริงๆ แล้วคุณก็ไปนั่งด่าลูกให้หมอฟัง เด็กต้องรู้สึกยังไง เด็กก็รู้สึกว่าไม่โอเค เด็กก็รู้สึกว่าอยากจะพูดอะไรที่ที่แม่ตัดสินกูว่าลูกวันนั้นหนูเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ถามกูก่อนไหม ถามกูก่อนไหมวันนั้นทำไมกูทำแบบนี้ ถ้าใครดูแล้วชอบจังเลย ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ไปให้เพื่อนด้วย ส่วนใครที่อยากเรียนกับ Nicky นะคะ ส่วนตัว Nicky สอนมีคอร์สอะไรบ้าง สร้าง อี เอฟ ให้ลูกทำให้ลูกมีสมองดี มีสมองทองคำ อยากให้ลูกไม่มีปัญหา อยากให้ลูกเปลี่ยนพฤติกรรม คุณพ่อคุณแม่ต้องสละเวลามาเรียนคอร์สนี้ รีบทักเข้ามานะคะ ทักใน ไลน์ แอดที่หน้าโปรไฟล์นะคะ กดที่หน้าโปรไฟล์แล้วทัก ไลน์ แอดมาอย่าลืมใส่แอดด้วยนะ